สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามารับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ เข้ามาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับตอนนี้มีกระแสข่าวมากมายเลย เรียกได้ว่าไม่สามารถจะเลือกถูกเลยว่าเราจะรับฟังข่าวสารไหนก่อน เพราะว่าทุกเรื่องตอนนี้กำลังอยู่ในกระแสแล้วก็ร้อนแรงมาก มีความน่าสนใจทุกเรื่องเลย เพื่อนๆล่ะคะ ในคดีของบอสพอลเนี่ยเบื่อกันแล้วหรือยัง เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันกำลังจะแตกสาขา ออกไปสู่ดารานักร้อง หรือแม้กระทั่งแอร์โฮสเตสนะคะล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในกลุ่มองค์กรนี้ หลายๆคนก็จะเรียกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ แต่พวกเขาก็มีความมั่นใจนะคะว่าเป็นองค์กรที่สร้างความมีชื่อเสียง สร้างรายได้ สร้างความเป็นเศรษฐี หรือว่าสร้างอนาคต สามารถพลิกชีวิตของคุณได้ในเพียงแค่ข้ามคืน แล้วก็มีตัวละครลับมากมายที่ถูกกระชากหน้ากากออกมา บ้างก็เล่นบทของเหยื่อผู้กระทำแต่ว่าสโลแกนของบอสพอลนะคะ เขาก็จะไม่ปล่อยใครเอาไว้กับด้านหลัง ดังนั้นถึงแม้ว่าตัวของบอสพอลนั้นจะอยู่ในเรือนจำแต่ยังคงสั่งการออกมาได้ผ่านทางทนายวิทูลเก่งงาน ซึ่งก็ไปเยี่ยมมานะคะ แล้วก็มีข่าวปูดขึ้นมาว่าตอนนี้กำลังจด list รายชื่อเลยว่าจะเปลี่ยนสถานะจากผู้เสียหาย หรือว่าคนที่ถูกกระทำได้กลายมาเป็นผู้ต้องหาร่วม โอ้โห งานนี้มีหนาวหนาวร้อนร้อนกันเลยทีเดียว เพราะว่าหลายคนเลยนะคะ ที่เล่นบทเหยื่อเล่นบทถูกกระทำถูกเขาหลอกมาเหมือนกันนะ ไม่ได้รับรู้ว่านี่คือธุรกิจแชร์ลูกโซ่ แต่ว่าบอสพอลก็ไม่สนใจนะคะ งานนี้ก็มีการ list รายชื่อละ แล้วก็แม่ข่ายทั้งหมด 2,000 กว่าราย ก็คือจะแปลเปลี่ยนเป็นสถานะผู้ต้องหาร่วมให้หมดเลย แต่ว่าก็มีการชั่งใจอยู่ว่าจะมีใครบ้าง ใครจะเป็นตัวตึงที่จะได้รับเลือกให้เข้าไปทัวร์ฮ่องกงด้วยกัน แต่ว่าเขาพูดเลยนะคะว่าคราวนี้อย่ามาคิดว่าข่มขู่นะ เอาจริงนะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกัน แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับคุณกบไมโครนะคะ หลายๆคนก็คงจะ ผ่านหูผ่านตามาอยู่แล้วนะคะ ว่าคุณกบก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในอดีตนะคะเป็นนักร้องดัง เป็นนักดนตรีชื่อดังด้วยเช่นกัน แต่ว่าก็มีการปูดข่าวเรื่องนี้ออกมา นี่ก็จำได้นะว่าไม่เคยอ่านข่าวหลายๆ ครั้งก็จะมีคนแซวเหมือนกันว่าอ้าว ตัวเองก็ เหมือนกันไม่ใช่หรอ อย่ามาเล่นบทเหยื่อของผู้ถูกกระทำนะ จริงๆแล้วตัวเองก็เป็นหมาตัวหนึ่งเหมือนกันที่เข้าไปหลอกชาวบ้าน ให้เข้าไปเป็นเหยื่อนะคะ อันนี้ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์แหละแต่ว่าทางด้านมุมมองของคุณกบก็มองว่าตัวเองนั้นก็เป็นเหยื่อที่ถูกเขาหลอกอีกทีนึง แต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันก็แล้วกัน แรกเริ่มนะคะเราไปดูวาร์ปก่อนก็แล้วกันที่เขามีการพูดถึงคุณลูกตาลโหนกระแส ซึ่งวันนั้นมี่ก็ได้เห็นเหมือนกันนะว่าผู้หญิงคนนี้ก็หน้าตาดีมาก เพิ่งจะได้มาดูรูปในอดีตนะที่เคยเป็นแอร์ก็เรียกได้ว่าหน้าตาสะสวยเลยทีเดียว แล้วก็หลายๆภาพนะมีการเซตออกมานี่ก็คือเรียกว่าจะบอกว่าเป็นนางแบบดาราอะไรก็ได้นะ คือถือว่าเป็นคนที่หน้าตาสะสวยมากๆเลย เราก็ไปดูคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่า ลูกตาลโหนกระแสอดีตแม่ข่ายธุรกิจดัง ที่แท้เป็นอดีตนางฟ้าสายการบินดัง หลังจากคุณลูกตาลไปออกรายการโหนกระแสเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางด้านธุรกิจ The Icon หลายๆคนหลุดโฟกัสนะคะ แล้วก็สนใจมากกว่าว่าผู้หญิงคนนี้คือใครหน้าตาสาสวยมาก อดีตแอร์สาวสวยผู้นี้คือคุณลูกตาลชนทิชาทรัพย์เพิ่มเสถียร ภาพจำสุดท้ายอยู่ในฐานะของนางฟ้านะคะ เธอก็ได้เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินเอมิเรตก่อนที่จะตัดสินใจอำลาแขวนปีกนางฟ้า แล้วก็หันมาสู่อาชีพอิสระตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมา แต่ณวันนี้อยู่ๆคุณลูกตาลอาจจะได้ไปทัวร์ฮ่องกงพร้อมกับพวกบรรดาบอสดิไอคอนทั้งหลาย ในเมื่อมันมีข่าวออกมานะคะ บอกว่ามีคนดังด้วยขอเปิดรายชื่อ 5 ผู้เสียหาย ซึ่งอาจจะกลายมาเป็นผู้ร่วมกระทำการในวันนี้ ที่บอสพอลนะคะ จะไม่ปล่อยให้ใครอยู่เบื้องหลังจ่อที่จะลากเข้าคุก โดยเล็งเอาไว้ว่าจะเปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกกระทำผู้ถูกหลอกเหยื่อต่างๆ ให้กลายมาเป็นผู้ต้องหาร่วมแล้วก็ไปทัวร์ที่ประเทศฮ่องกงกัน ทนายความของบอสพอลนะคะ หรือว่าคุณวิทูลเก่งงาน เตรียมที่จะเปลี่ยนสถานะ 5 แม่ข่าย The Icon จากผู้เสียหายได้กลายมาเป็นผู้ต้องหาอย่าลอยนวลยันว่านี่คือไม่ใช่การข่มขู่นะ เป็นการเอาจริง เมื่อวานนี้นะคะในวันที่ 28 ตุลาคม นายวิทูลเก่งงานทนายความของนายวรัตพลหรือว่าบอสพอลหลังจากที่ได้เข้าไปเยี่ยมบอสพอลภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่าตนนั้นเข้าไปอัปเดตสถานการณ์การข่าวของภายนอกนะคะสู่ภายใน โดยในขณะนี้จะมีการโอนสำนวนไปให้กับ DSI การสอบสวนก็ยังเป็นของทางตำรวจปคบ.ทำให้หลังจากนี้การยื่นเอกสารก็ต้องไปยื่นให้กับ DSI เป็นหลัก พร้อมอธิบายถึงผลเสียแล้วก็ผลดีว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้แย่ลงนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของทาง DSI ก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามีประสบการณ์ในการทำคดีแนวนี้ ดังนั้นน่าจะแยกออกว่าอะไรเป็นการฉ้อโกงประชาชนและอะไรที่ไม่ใช่โอ้โหพูดแบบนี้แสดงว่าคุณวิทูลกำลังจะมองว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าตำรวจไม่ได้แยกแยะอะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ฉ้อโกงประชาชนอะไรเลยนะ ถ้าอย่างนั้นความหวังก็พุ่งตรงไปที่ DSI เพราะเขาก็มองว่า DSI นั้นน่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนาะยังไงเนี่ยของ The iCon เนี่ยไม่เข้าข่ายอยู่แล้วเรามาช่วยเหลือประชาชน เรามาสร้างฝันเรามาสร้างอนาคตให้กับประชาชนแต่ว่ามี่จำได้นะว่ามีรายงานไปเนาะเมื่อวานนี้ว่าทางทนายเดชาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า จากประสบการณ์ของเขาที่เขาเคยทำเมื่อ30 กว่าปีก่อนตอนที่เขาจับน่าจะเป็นคดีแรกๆเลยที่เขาได้จับเป็นคดีแชร์ลูกโซ่แล้วชนะความซะด้วยซ้ำ โดยที่ว่าทนายเดชาเขาก็มองว่าในรูปคดีเนี้ยคล้ายกันมาก ก็เลยเอาหลักฐานเอาสำนวนอะไรต่างๆเนี่ยไปฝากไว้ให้ณวันที่มีการพาผู้เสียหายไปแจ้งความ วันที่เป็นเรื่องเนี่ยแหละที่มีการประกาศว่าเป็น Dream Team ทนาย8คนใช่ไหมเอ่ยนะคะที่ทนายตั้มได้ประกาศ จนกระทั่งเป็นเรื่องถึงทุกวันนี้แหละ ที่ทางทนายเดชาเขากลัวว่าเขาจะเข้าปิ้งไปด้วยเนาะเพราะว่าทันทีที่ทนายตั้มมีเงื่อนงำอะไรต่างๆหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะไอ้8คน Dream Team เนี่ย เป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าเป็นแก๊งทนายชื่อดังตบทรัพย์หรือว่ารีดทรัพย์ที่ทางทนายวิทูลได้ออกมาปูดข่าวหรือเปล่า ทนายเดชาก็แก้ตัวเสร็จสรรพนะคะทุกวันนี้ยังแก้ตัวอยู่เลยเพราะด้วยความหวาดผวา เพราะว่าทนายเดชาบอกว่าตอนนี้เขาก็ท่องเที่ยวอยู่เนาะเวลาที่จะพูดคุยอะไรมันก็อาจจะสวนทางกันดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ได้ดีแคลร์ตัวเองเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะมองว่าเป็นหนึ่งในทนายที่มีการรีดทรัพย์ดังนั้นทนายเดชาก็พยายามที่จะประกาศนะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆหน่วยงานหลายๆนักการเมืองหลายๆสสก็พยายามที่จะดีดตัวออกนะจากในคดีของไม่ว่าจะเป็น ทนายตั้มหรือว่าบอสพอลว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง ไม่ได้มีความรู้จักมักจีแบบสนิทสนมนะ รู้จักเพียงแค่ผิวเผินผ่านๆกันทั้งนั้นเลย แล้ววันนี้แน่นอนนะคะในกลุ่มทนายชื่อดัง 8 คนที่ร่วมอยู่ในกลุ่มเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นทนายตัวตึงกันทั้งนั้นเลย เป็นคนที่มีชื่อเสียง ดังนั้น มันก็ต้องรีบออกมาปฏิเสธนะว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการกระทำร่วมกัน อันนี้เราเข้าใจได้นะ มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกับใคร ในกลุ่มแต่เราไม่ได้ไปกระทำการกับเขาด้วยมันก็ต้องออกมาปฏิเสธอะเนาะแล้วกลับมากันที่เรื่องข่าวนะคะ บอกว่าสำหรับการพูดคุยกับบอสพอลในวันนี้ ก็คือเรื่องของการที่จะเตรียมดำเนินคดีกับพวก 5 แม่ข่าย 5 ตัวตึงที่มีลูกทีม แล้วก็ถือว่าได้กำไรจากบริษัทไปเป็นจำนวนมาก แต่กลับมาเล่นบทเหยื่อ กลับมาอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นผู้เสียหายทั้งที่ว่าเป็นคนที่ออกไปชักชวน ไปหามาเปิดบิลด้วยเช่นกัน โดยไม่ได้ประเมินความสามารถของตัวเองในการขาย ซึ่งตนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะของทั้ง 5 คนนี้ จากผู้เสียหายจากเหยื่อ ให้กลายมาเป็นผู้ต้องหาร่วม โดยจะมีการยื่นเรื่องให้กับ DSI ในวันพรุ่งนี้ พร้อมกับยืนยันเลยว่านี่ไม่ได้เป็นเทคนิคทางด้านกฎหมายแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ใช่การข่มขู่พยาน ส่วนอีกกว่า 2,000 คนแม่ข่าย ก็จะอยู่ในระหว่างของการคัดกรองว่าจะดำเนินคดีเช่นเดียวกัน ก็ตอนนี้อาจจะมีการลิสต์ออกมานะคะว่าใครเป็นตัวตึง ใครจะเป็นผู้โชคดี แต่ณวันนี้มีการประกาศออกมาแล้ว โดยนายวิทูลนะคะ ยืนยันเลยว่าตนจะเริ่มดำเนินการเรื่องของการประกันตัวบอสพอลในสัปดาห์หน้าในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ เพียงแต่ขอประกันตัวโดยให้ลูกความออกมาสู้คดี ส่วน 3 บอสดารา และคนอื่นๆนั้น มีการขอเปลี่ยนสถานะจากผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อ ให้กลายมาเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน ไม่ปล่อยให้ใครลอยนวล เบื้องต้นนั้นมีนายธินภัทรหรือว่าฮัท นางสาวชนทิชาหรือว่าลูกตาลโหนกระแส แต่คนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะ เขาไม่ได้ทำแล้วแล้วสามารถลากมาเข้าปิ้งด้วย เราก็คงต้องตามดูกันต่อไปนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วก็นายไกรภพจันดี หรือว่ากบไมโคร นางสาวหนึ่งฟ้า และนางสาวอโนไทยรวม 5 คน โดยจะมีการเข้าไปยื่นหนังสือที่กรมสอบสวนคดีพิเศษในวันพรุ่งนี้ ตนไม่ทราบเหมือนกันว่าทางทนายจะมีการยื่นประกันตัวหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้นะคะกบไมโครเคยให้ข้อมูลกับทางตำรวจหลังจากที่ลงทุน The Icon แล้วก็รับว่าเคยมีลูกทีม 8 คน ตนเองนั้นเสียหายไปร่วม 2 ล้านบาท ยอมรับว่าตนเองนั้นก็เป็นแม่ทีมโดยอยู่ในบริษัทดังกล่าวแค่ประมาณ 1 ปีนิดๆ ซึ่งตอนที่ตนทำธุรกิจอยู่นั้นไม่มีคำว่าแม่ทีมด้วยซ้ำ รู้แต่เพียงแค่ว่าเป็นธุรกิจแบบแฟรนไชส์หลังมาร่วมธุรกิจนี้ก็ได้มีคนที่รักตนมาร่วมเปิดบินด้วยทั้งหมด 8 dealer มีลักษณะของการทำงานคือไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว เมื่อมี dealer สั่งคำสั่งออกมาเราก็ต้องทำตามที่เขาสั่ง ส่วนสาเหตุที่ตนเองได้ออกไปจากธุรกิจนี้เป็นเพราะทั้ง 8 คนที่ตามมานั้น ไม่สามารถขายของได้เลย ทั้งที่ 8 คนนั้นพยายามทุกความสามารถในทุกช่องทางในการขาย แต่ก็ขายไม่ได้ จึงตัดสินใจที่จะออกจากธุรกิจนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาในปีที่แล้ว 2566 แล้วก็ออกมาศึกษาข้อมูลของบริษัทนี้อย่างจริงจังพบว่ามีความไม่ชอบมาพากล หากรู้ว่าเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่หรือว่าเครือข่ายก็คงไม่มีใครที่จะอยากเข้าไปสู่วงจรนี้ พร้อมกับยอมรับว่า The Icon นั้นมีปัญหามานานแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าพูด เนื่องจากคนที่ออกมาพูดก็จะถูกฟ้องร้องกลับ เพราะตอนนี้มีคนที่ถูกฟ้องอยู่ในชั้นศาลแล้วก็จะมีความคืบหน้าในวันที่ 28 ตุลาคม คนที่โดนฟ้องก็มีหลายคนที่รู้จักกันอยู่ และยังอยู่ในห้องผู้เสียหายด้วยเช่นกัน ดังนั้นอันนี้เป็นข้อมูลที่คุณกบเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมนะตอนนั้นก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหมือนกันว่า ตกลงคุณกบเนี่ยเขาเป็นเหยื่อเขาเป็นผู้เสียหายหรือว่าเขาก็อยู่ในข่ายของแม่ทีมด้วยเช่นกัน อันนี้ยกตัวอย่างนะคะอย่างในกรณีของคุณลูกตาลโหนกระแสนั่นก็ใช่นะ รายนั้นก็คือไม่ได้ทำแล้ว แต่บอสพอลก็จะลากพวกนี้กลับมาให้หมดเลย ถึงแม้ว่าคุณกบอยู่ใน องค์กรนี้ประมาณปีเศษๆก็นับได้ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะว่า พอตัวเองสูญเสียไป 2 ล้าน เห็นว่ามันไปต่อไม่ได้ข้าวของก็ลดแล้วลดอีกนะคะหมดอายุจนกระทั่งเอาไปแจก ให้กับคนรู้จักบ้างที่วัดบ้างจนกระทั่งถึงพอตอนนี้มันกำลังบูมเนอะคุณกบก็เลยออกมาร่วมแชร์ด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าโดนบอสพอลลากให้เข้าไปเป็นผู้ต้องหาร่วมให้หมด เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าขอบข่ายของการเป็นเหยื่อของการเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าขั้นไหนมันจะกลายเป็นแม่ข่าย ขั้นไหนมันจะเป็นผู้ที่มีความผิดร่วม แล้วก็สมควรที่จะเดินไปเป็นผู้ต้องหาร่วม อย่างในกรณีของคุณลูกตาลหรือว่าของคุณกบไมโคร เพื่อนๆคิดว่าเขาควรที่จะมีความผิดร่วมไปด้วยหรือเปล่า อย่างในกรณีของ3บอสดารานะคะ ก็มีผู้คนเขาก็ถกเถียงเหมือนกัน ไม่ได้ไปอ่านนะคะ อย่างในกรณีของบอสกันเนี่ยโอเคเราทราบอยู่แล้วแหละว่ารายนี้ตัวตึงเลย แล้วก็หลายๆคนสะใจไม่ได้มีความสงสารเลยนะ ทีนี้พอเราไปดูรายได้ของเขาเนี่ย เราเลยเข้าใจเลยว่าเพราะอะไรก็ถึงได้อวดร่ำอวดรวย เพราะเขามีรายได้ในระยะเวลาไม่กี่ปีบอสกันเนี่ยรับไปถึง 80 ล้านบาท คุณคิดดูแล้วกันว่าคนที่มีรายได้แบบอย่างรวดเร็ว โดยที่ว่าเขาไม่ต้องออกแรงเหนื่อยอะไรเลยอะแล้วเขาได้ทรัพย์สินมาง่ายๆแบบเนี้ย ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไม ทั้งสามีภรรยาเขาก็เลยคิดว่าโอ้โหมันช่างฟลุกอะไรเช่นนี้อ่ะคือชีวิตนี้กูโคตรสบายเลยอ่ะถูกไหมคะ คืองานพิธีกรดาราก็ทำไปแต่ว่าในเบื้องหลังอีกด้านหนึ่งเขาก็รู้ว่าไอ้ลักษณะแบบนี้มันคือแชร์ลูกโซ่ แล้วก็เป็นการทำนาบนหลังคน โดยที่ว่าอยู่ๆเขามีรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำอ่ะ คุณคิดดูว่ามันหลั่งไหลมาถึง 80 ล้านร่วม100 ล้านเนี่ย คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมก็ถึงได้อวดร่ำอวดรวยทำนู่นทำนี่แบบมันเหมือนกับการหว่านเงินได้เลยอ่ะคือเงินทองมันได้มาได้ง่าย ดังนั้นคนนี้สมควรโดนติดยาวไปเลยพร้อมกับบอสพอลนะคะ แต่ว่าในขณะที่บอสมินเนี่ยตอนนี้ก็มีคนขุดขึ้นมา โอ้ตอนนั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าธุรกิจแชร์ลูกโซ่หรือว่าขายตรงมันคืออะไร คือแบลทำเหมือนไม่รู้จักอะแต่คนนี้ก็มีรายได้ไปถึง 11 ล้าน แต่ 11 ล้านก็คงจิ๊บๆนะ เพราะว่าคือตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นเศรษฐีนีอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านเขาก็รวยอยู่แล้ว แต่ต้องเข้าใจนะว่ามันก็เป็นการเสริมอีกทางหนึ่งว่ามันเป็นธุรกิจที่เขาริเริ่มมาด้วยตัวเอง ก็คือมันเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่เขา ถูกไหมคะ มันก็เป็นการต่อยอดไปอีกทางหนึ่ง แต่รายได้ก็คือบอสมินเนี่ยได้มา 11 ล้าน แต่คนที่ได้น้อยมากที่สุดก็น่าจะเป็นบอสแซมนะคะได้มาน่าจะประมาณ 3 ล้านประมาณนี้3 ล้าน ในระยะเวลาปีเศษๆหลายๆคนก็มาแก้ต่างให้กับแซมนะว่า โอ้โหเขาได้มันน้อยนะ ไม่น่าจะถึงขนาดเป็น ผู้ต้องหาหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆนะ อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเลยว่า เราก็ไม่ได้เข้าข้างแซม เราก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายเขานะ เพราะว่ามี่ก็ไม่เคยไปติดตามนะ พวกดาราบอกตามตรง แต่ว่า ด้วยการที่ว่าคุณก็อยู่ในวงการมานานอะเราไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนที่ใส่ซื่อ ว่าโอ้โหไร้เดียงสาไม่เคยรู้จักเลยว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่มันแปลว่าอะไร คือเราก็มองว่าจริงๆคุณก็น่าจะรู้อะแต่คุณก็เล่นบทแบบเหยื่อเล่นบทตาใสอะเพราะว่ามันเหมือนกับในวัยนี้แล้วอะนะถ้าเกิดว่ามีธุรกิจอะไรที่มันเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเราก็มั่นใจว่าคุณก็คงจะรีบคว้าเอาไว้อะด้วยความที่ว่าในเมื่อคุณเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ คุณก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งกับแต่ว่าณตอนนี้ก็มีคน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณลากเขาเข้าไปเป็นเหยื่อกันหมดทั้งวงการก็ไม่ต้องรับงานกันแล้วอ้าวคุณพูดแบบนี้มันก็ง่ายเกินไปนะยิ่งคุณอยู่ในวงการแบบนี้แล้วเงินมันไหลมาเทมาเนี่ยมี่คิดว่าคุณต้อง มีความคัดกรองอะไม่ใช่ว่าคุณจะรับง่ายๆถ้าคุณรับง่ายๆแบบนี้มี่ก็เชื่อว่าสังคมหรือว่าประเทศชาติก็พังเรือหายเหมือนกันนะ ถูกไหมคะทุกคนก็สักแต่ว่าจะเอาอ่ะมันก็เหมือนกันอ่ะพวกที่เขาหลอกลวงชาวบ้านไปตามประตูบ้านพวกนี้ก็ใช่นะก็ทำนาบนหลังคนเหมือนกันไอ้ประเภทที่ว่าเปิดรับบริจาคหรือว่า ขายของอะไรแล้วแบบหลอกลวงเขาพวกนี้ก็ถือว่าอะไรก็ถือว่าเอาให้ตัวเองรอดถูกไหมก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าใครจะเสียหายอะไรพวกนี้ก็คือทำไป ดังนั้นเราก็มองว่า ไม่ว่าจะเป็นระดับประชาชนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นระดับดารามันก็ต้องรอบคอบเหมือนกันหมดแหละถูกไหมถ้าเกิดคุณไม่รอบคอบก็แสดงว่าคุณก็สักแต่ว่าเอาผลประโยชน์ดังนั้นคุณแซมยิ่งเป็นคนที่ เป็นบุคคลมีชื่อเสียงอะ เป็นบุคคลที่หลายๆคนเขาก็เอาคุณเป็นไอดอลบ้างหรือให้ความเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นพิธีกรดาราเหมือนกันหมดนะ เขาถึงได้พูดไงว่าการที่คุณจะเป็นดาราแล้วคุณจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่จะไปรับงานอะไรพวกนี้คุณต้องยอมรับว่าคุณได้ผลประโยชน์มหาศาล สมมติว่าคุณเป็นดารายิ่งเป็นตัวตึงๆนะ การที่คุณจะเป็นพรีเซนเตอร์อาหารเสริมอะไรพวกนี้คุณก็ต้องศึกษาให้ดีเบนซ์พรชิตา รายนั้นก็เหมือนกันเห็นไหมคะคุณจะมาอ้างว่าเขาจ้างแล้วดิฉันไม่รับรู้มันก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณได้ผลประโยชน์แล้วได้แบบง่ายๆด้วยถูกไหมคุณไปยืนบิดคุณไป โฆษณาให้กับสินค้าชิ้นนี้แล้วมันก็จะมีคนทั่วประเทศเนี่ยที่หลงเชื่อแล้วก็ไปซื้อคุณแล้วถ้าสมมติว่าเขาได้รับอันตราย ดังนั้นคุณจะปัดความรับผิดชอบเสียทีเดียวเลยมันก็ไม่ใช่ นะอันนี้ก็เป็นบทเรียนแล้วตอนนั้นก็เคยมีคนไปสัมภาษณ์ด้วยในวงการดารา ศิลปินอะไรทั้งหลายแหละเขาบอกตอนนี้กลัวมากเลยคือไม่กล้าที่จะรับงานแบบสุ่มๆเลยอันนี้ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณได้มาง่ายเนี่ยมันก็ง่ายเกินไปไงถูกไหมงานนี้ก็เละตุ้มเป๊ะกันไปหมดเลยคุณไปเอา ครีมกวนอิมหรืออะไรที่มีสารประหลอดมาแล้วก็ไปจ้างดาราดังๆมาแล้วคุณลองนึกสภาพสิว่าสังคมมันจะเป็นยังไงถูกไหมดาราได้เงินโฆษณาไปแล้วแล้วก็ลอยตัวอย่างนั้นเหรอส่วนไอ้ครีมสารประหลอดนี่ก็คือมาทิ้งตราบาปไว้ค่ะให้คนที่มาหลงเชื่อแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ต้องมานั่งรับกรรมไปมันก็ไม่ใช่อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องแลกมาด้วยความรับผิดชอบในเมื่อคุณได้เงินมาง่ายๆไปยืนบิดยืนถือโฆษณาขายสินค้าแล้วคุณก็ได้แบบหลักล้านแล้วอ่ะแล้วคุณจะมาลอยนวลไปเราก็ว่ามันก็ไม่ใช่ แล้วตอนที่แซมออกมาให้สัมภาษณ์ก็มีหลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะว่าเหมือนแซมแบบไม่พอใจแบบตานี่แข็งออกมาเลยอันนี้ก็แล้วแต่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลก็แล้วกันแต่ในเคสนี้นะคะก็มีการลดหลั่นกันไปในเรื่องของผลประโยชน์ดังนั้นก็คงต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณลูกตาลหรือว่าทางคุณกบเนี่ยจะโดนอะไรยังไงจะโดนแค่ไหนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีสงสัยเหมือนกันนะคือเราก็สงสัยนะว่าอย่างในเคสของแซมเนี่ยเขาก็เป็นทั้งพรีเซนเตอร์ด้วยทั้งคนที่เข้าไปมีตำแหน่งเนาะเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมันมีกำหนดออกมาเลยว่าไม่ว่าจะเป็นมินหรือว่าเป็นแซมเนาะก็เป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ในนั้นเหมือนกันแต่ว่าของบอยเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขากันออกมาเป็นพยานหรือเปล่านะอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะว่าบอยปกรณ์เนี่ยเขาไหวตัวทันในช่วงแรกๆเลยเขารีบผันออกมาเป็นเหมือนเข้าข้างผู้เสียหายดังนั้นไม่เชื่อว่าบอยก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการแบบเหมือนคล้ายๆว่ากันออกมาเป็นพยานอะไรประมาณนี้แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยอาจจะไหวตัวช้าหน่อย อย่างมินที่วันนั้นเขามีการแถลงข่าวเนอะก็เหมือนพยายามที่จะ คล้อยตามโดยการประกาศว่าเลิกที่จะ ไม่ได้ข้องเกี่ยวยกเลิกสัญญาอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ช้าไป มันเหมือนกับว่าทำตามบอยเนอะแต่ก็ไม่ได้มีลายลักษณ์อักษร ซึ่งของบอยเนี่ยไหวตัวทันเลยคือรีบทำเป็นคนแรกเลยดังนั้นมันก็เหมือนกับว่าก็น่าจะปลอดภัยมากที่สุดดังนั้นที่ตามมานะที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ก็อย่างโดมปกรณ์ลำอ่ะทำไมรอดล่ะถูกไหมแล้วมีคนอื่นๆอีกอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสงสัยเหมือนกันนะว่า บอสพอลเขาใช้มาตรฐานอะไร เขาใช้หลักเกณฑ์อะไรในการคัดกรองว่าใครจะโดนไม่โดนอย่างโดมปกรณ์ลำก็ได้ข่าวว่าเป็นในลักษณะของพรีเซนเตอร์แค่นั้นเองไม่ได้เข้ามาข้องเกี่ยวอะไรเลยก็คือจ้างแล้วก็แล้วกันแต่จริงๆมันก็เข้าข่ายเหมือนที่ไม่ได้เล่าให้ฟังอะเนาะว่ามันก็ทำให้เกิดความเสียหายมันก็น่าจะ มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่ในเคสของคุณลูกตาลกับทางคุณกบที่เขาเป็นอดีตอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าก็คงต้องดูกันก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ละกันนะคะของคุณลูกตาลกับทางคุณกบไมโคร ว่าคุณคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นพร้อมการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ